รถถังหนัก T30 เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนารถถังของสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีเป้าหมายเพื่อรับมือกับรถถังหนักของเยอรมนีและสหภาพโซเวียต เช่น Tiger II JGD Tiger และ IS-3 การออกแบบ T30 เริ่มขึ้นในปี 1944 โดยมีการผลิตต้นแบบจำนวน 6 คันในช่วงปี 1945 ถึง 1947 รถถังนี้มีน้ำหนักราว 88 ตันความยาวรวมปืนประมาณ 13.5 เมตร ความกว้าง 3.8 เมตร และความสูง 3.23 เมตร ใช้ลูกเรือ 6 คนได้แก่ผู้บังคับการพลขับพลวิทยุพลยิง และพลบรรจุ 2 คน อาวุธหลักของ T30 คือปืนใหญ่ T7 ขนาด 155 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในปืนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยติดตั้งบนรถถังอเมริกัน ปืนนี้ใช้กระสุนแบบ 2 ชิ้นคือหัวกระสุนและดินขับทำให้การบรรจุกระสุนต้องการพลบรรจุ 2 คนและมีอัตราการยิงประมาณ 2 นัดต่อนาทีกระสุนที่ใช้มีน้ำหนักรวมประมาณ 61 กิโลกรัม โดยมีทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง นอกจากนี้T30 ยังติดตั้งปืนกลขนาดนิ้ว 2 กระบอก และปืนกลขนาดนิ้วอีก 1 กระบอก เพื่อเสริมความสามารถในการต่อสู้กับเป้าหมายเบาและการป้องกันตัวเอง โครงสร้างของ T30 ใช้แชสซีเดียวกับ T29 โดยมีการปรับแต่งเพื่อรองรับปืนขนาดใหญ่และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Continental AV 1790-3 แบบ V12 ให้กำลัง 810 แรงม้า ทำให้รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 43 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและมีระยะปฏิบัติการประมาณ 260 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบแท่งบิดช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ขรุขระได้ดีขึ้น เกราะของT30 มีความหนาสูงสุดที่บริเวณป้อมปืนด้านหน้า ประมาณ 279 มิลลิเมตร และที่ตัวถังด้านหน้าประมาณ 203 มิลลิเมตร การออกแบบเกราะเน้นการป้องกันการโจมตีจากปืนต่อต้านรถถังขนาดใหญ่ของศัตรู อย่างไรก็ตามน้ำหนักที่มากของรถถังทำให้การเคลื่อนที่และการขนส่งเป็นเรื่องยาก และส่งผลต่อความคล่องตัวในการรบ หนึ่งในต้นแบบของT30 ได้รับการติดตั้งระบบช่วยบรรจุกระสุนอัตโนมัติ เรียกว่า T30E1 ซึ่งช่วยลดภาระของพลบรรจุและเพิ่มประสิทธิภาพในการยิง โดยระบบนี้จะปรับมุมปืนให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการบรรจุ